เขาบอกว่าตัวแปรต่างๆทำให้สมการเปลี่ยนหรือว่าในคณะรัฐบาลร่วมเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
อืม
มันอยู่ที่นี่ฮะชะตากรรมของสี่สิบสี่สส
สี่ สี่สิบสี่สทสีส้ม
ก้าวไกลก่อนนั้นก้าวไกล
เจ้าก้าวไกลตอนนี้เป็นประชาชนนะเอาว่าสีส้มสี่สิบสี่คนเนี่ยนะ
สีส้ม เออ สีส้มนะ ครับ
ชะตากรรมอย่างไรเนี่ยมันจะทำให้เกมการเมืองออกอีกแบบหนึ่ง
เขาบอกตอนดูจากเส้นทางแล้วเนี่ยมันไม่ไม่ช้านะ
ครับ อ่า
ดู speed speed ดูเร็วนะ
อืม ตอนนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ สี่สิบสี่ สส ตอนนั้นอยู่ก้าวไกล
ครับ
ยื่นแก้ไขพระราชบัญญัติ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ซึ่งทางฝั่งสี่สิบสี่สสก้าวไกลบอกเป็นหน้าที่
อ่า
ของนิติบัญญัติที่ยื่นนะฮะที่ยื่นให้มีการแก้ไขไม่ได้เกี่ยวข้องกับการละเมิดอะไรมาตราหนึ่งสองแต่เป็นหน้าที่ของ
ครับ อืม ตอน อ่า แต่ตอนที่
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ครับ
ว่าพรรคก้าวไกล ในการรณรงค์เรื่องแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง
เออ
ซึ่งผนวกพฤติกรรมเหล่านี้ไปด้วยเนี่ย
ครับ
เป็นโทษยุบพรรค
ยุบพรรคเลยนะ
ยุบพรรคเลย
เพราะนั้นสี่สิบสี่สสจะเข้าข่ายขัดจริยธรรมไหมเนี่ยน่าสนใจ
อ่า อันนี้มีคนไปยื่นปปชและเร่งปปชเอาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไปเร่งอีก
เสร็จแล้วพอยื่นปปช ถึงตอนนี้
ครับ
ปปชได้ส่งจดหมายไปแต่ละคนแล้วครับ
อ่า ไปแต่ละคนในสี่สิบสี่คนนะ
แต่ที่ออกมาเปิดเผยหนังสือตัวเองเนี่ยมี
อ่า
สามสี่คน
คุณอมรรัตน์
เออ
หนึ่งคน
ครับ
คุณรังสิมันหนึ่งคนที่เปิดเผยว่าเรียกไปเพื่อจะชี้แจง
หนึ่งคนนี่ เรียกไปให้ข้อมูล ซึ่งตามหลักแล้วเนี่ยให้ภายในสิบห้าวัน
อ่า
แล้วก็ต่อได้อีกสิบห้าวัน
คือเขาต้องเรียกแต่ละคนเพราะพฤติกรรมของสี่สิบสี่คนไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเหรอ
ว่าแต่ละคนเนี่ยทำอะไรเซ็นชื่ออย่างเดียว
เออเขาบอกว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดบทลงโทษออกมาเนี่ยถึงบทลงโทษเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะ
หรือว่ารณรงค์ด้วย อ่ะ ไม่เหมือนกันเพราะพฤติกรรมแตกต่างกัน
ใช่ไหม
ใครหัวโจกอาจจะโดนหนัก
เลย โอ้ เลยไปที่มาส่งจดหมายทีละคน
ครับ
ถึงตอนนี้ในสี่สิบสี่เนี่ยมีอยู่หกคนที่ออกมาเปิดเผย
ครับ อ่าที่ออกมาเปิดตัว
ว่าตัวเองได้หนังสือแล้วเนี่ย
อ่ารังสิมันต์โรมอมรรัตน์วิโรจน์นะฮะธีรัชชัย
เออ
มานพแล้วก็
คำพอง
คำพองนะ
อันนี้ก็บอกนะเออนี่ว่า ได้รับจดหมายจากปปชให้ชี้แจงเรียบร้อยแล้วนะเออจากทั้งหมดสี่สิบสี่เนี่ยนี่
อ่า ครับ ซึ่ง หลายคนก็บอกได้สี่สิบสี่เนี่ยนะ
ครับ
มันจะเป็นสสปัจจุบัน
ปัจจุบันเนี่ยในสี่สิบสี่สสตอนนั้นตอนยุบพรรคเนี่ยมันมีอยู่ส่วนหนึ่งถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปแล้ว
อ่ะ สิบเอ็ดคน
สิบเอ็ดคนถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองแล้วตอนนี้เหลืออยู่ยี่สิบห้าสสนะที่ต้องลุ้นอย่างระทึก
อ่ะ อ่า แล้วอีกแปดคนไปไหน
ในยี่สิบห้า
ไม่ได้เป็นสส
ใช่ยี่สิบห้าสยี่สิบห้าสสเนี่ย
ครับ
แบ่งเป็นแบบนี้ครับ
อ่ะ
สสบัญชีรายชื่อสิบเจ็ด
สิบเจ็ดคน
และสสเขตอีกแปด
อ่า
อีกแปดคนนู่นสสเขตแปด
คือคือกรณีสสเขตเนี่ยถ้าสมมุตินะ
ครับ
ถ้าสมมุติถูกตัดสิทธิ์ให้ใบดำคำว่าให้ใบดำเหมือนคุณช่อพรรณิกาห้ามเล่นการเมืองตลอดชีวิตเนี่ย
ครับ โอ้
ก็จะมีการส่งสสเลือกตั้งแทน
แทนได้
แต่กรณีสสบัญชีรายชื่อสิบเจ็ดคนเนี่ย
สิบเจ็ด ครับ
มันเป็นสสบัญชีรายรายชื่อในนามก้าวไกล
พรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกลเมื่อถูกยุบปั๊บ
ยุบไปแล้ว
ถ้าสิบเจ็ดคนนี้โดนตัดสิทธิ์ไม่มีสสแล้วครับ
เลื่อนมาไม่ได้แล้ว
จบแล้วครับเท่ากับว่าหายไปเลยทั้ง
หายไปเลย
ทั้งสภาหายไปเลย
ครับ
สิบเจ็ดที่นั่ง
หายไปสิบเจ็ดคนแน่ๆถ้าถูกตัดสิทธิ์นะ
ครับ ถ้าถูกตัดสิทธิ์นี่คือรายชื่อสสเขตแปดนะมีกทมมีมีกี่ที่กี่ฮะนะ
นะ ครับ กทมสามสี่สามสามคน
สองสองสอง อันนี้
สามคนฮะกทมสามคน
อ๋อนี่ขึ้น
กทมสามคนนะ
อันนี้ขึ้นเป็นบัญชีรายชื่อมั้ย
กทมเนี่ยคงกลับมาหมด
อืม <laughs> อย่าถ้าเลือกตั้งเหรอ
ถ้าเลือกตั้ง
โอ้ยจันจะเซิงเซาชลบุรีล่ะ
ไม่แน่
ไม่แน่เหรอตราดตราด
ไม่แน่ ไม่แน่เพราะถ้าชลบุรีเนี่ยบ้านใหญ่กับบ้านใหม่เขาหัวกันได้
คือเลือกตั้งซ่อมเนี่ยเลือกตั้งซ่อมกับเลือกตั้งทั่วไปเนี่ยมันต่างอารมณ์ต่างกัน
อ่ะ ใช่
โอ้
นะฮะ
แต่สสบัญชีรายชื่อระดับแกนนำของพรรคทั้งนั้นเลยนะ
อ่ะ หัวหน้าพรรครองหัวหน้าพรรค
โอ้ดี
โดนนะ
นะ
แล้วก็ประธานวิป
เนี่ยที่ต้องลุ้นนะต้องลุ้นนะ
นะ ต้องลุ้น
ต้องลุ้นนะ
นะแล้วก็
ณัฐวุฒิบัวปทุม
แล้วก็ไม่ได้เป็นสสเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณพิจารณ์คุณอะไรต่างๆเนี่ย
อ่า
และเคยเป็นสสแล้วถูกตัดสิทธิ์เพราะยุบพรรคไปแล้วเนี่ยโดนตัดสิทธิ์สิบปีแปดคนนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยแปดคนนี้
แต่ถ้าใบดำเนี่ยโดยจริยธรรมเนี่ยแบบคุณช่อนะ
โอ้นี่ไม่ได้เลย
ตลอดชีวิตเลยนะ
ก็ตลอดเลย
อ่า
<laughs> นี่คือสสนะ
อ่า
และแน่นอนครับคุณรังสิมันต์โรมพอได้จดหมายออกมาสวนปปชทันที
ครับ อ่า
ว่าปปชเนี่ยก่อนที่ดำเนินการคนอื่นน่ะเคลียร์ตัวเองไหมเคลียร์บ้านตัวเองก่อนไหม
เคลียร์ตัวเองโดย โดยเฉพาะประธานปปช
โอ้โห คือประธานปปชยิ่งเห็นคลิปที่วันก่อนที่ไปเจอท่านวันนอร์เนี่ยยิ่งทำให้ฝ่ายค้านเนี่ยตั้งคำถาม
อ่ะ มี อ่ามีสองประเด็นที่คุณรังสิมันต์โรมพูดหนึ่งประธานปปชเคลียร์ตัวเองซะ
ครับ ครับ
อันที่สองเนี่ยจดหมายปปชที่ออกไประหว่างที่จะมีการยื่นไม่ไว้วางใจทำให้คนยื่นเนี่ย
โอ้เหรอ
ผวา
เป็นได้ไหม
เป็นไปได้
และเป็นได้ไม่ได้มีคำตอบจากคุณรังสิมันต์โรมครับ
การอภิปราย ก็ยอมรับมันมันก็ต้องยอมรับว่าหนึ่งมันมันมีอภิปรายไม่ไว้วางใจ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าปปชเนี่ยคือทำไมถึงต้องรีบขนาดนี้นะครับไอ้เรื่องชี้แจงเนี่ยเราพร้อมที่จะต้องไปชี้แจงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการที่รีบขนาดนี้เนี่ยนะครับเราในขณะที่ที่ต้องเตรียมเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจต่างๆก็ต้องยอมรับว่ามันก็ส่งมันก็คงจะมีสมาธิที่มันต้องมานั่งคิดในเรื่องของคดีความนะครับ อันนี้มันเกิดขึ้นแน่นอนแล้วเผลอๆเนี่ยอาจจะมีบางคนนะครับที่จะต้องเตรียมการในเรื่องนี้เขาก็อาจจะต้องถอนตัวนะครับจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจเลยก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยผลกระทบมันมีอย่างแน่นอนนะครับ
ผลกระทบมีอย่างแน่นอน
มี
โอ้
ก็จิตใจไม่อยู่กับเนื้อตัว
ครับ
ว่าอภิปรายแล้วจะโดนหรือเปล่า
เขาบอกว่าสมการการเมืองจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างหน้ามือหลังมือเนี่ยให้จับตาดูสองเหตุการณ์ใหญ่
สองเรื่อง ฮะ
เหตุการณ์แรกสี่สิบสี่สสของก้าวไกล
ซึ่งถูกเรียกแล้วนะ
ถูกเรียกแล้ว
เหตุการณ์
ตอนนี้ให้เวลาสิบห้าวันแล้วต่อได้สิบห้าวันแจ้งข้อมูล
ฮะ แต่เขาบอกว่ากระบวนการทั้งหมดต้องจบภายในหกเดือน
หกเดือนใช่ไหม
สำหรับก้าวไกล อ่าสสี่
และอีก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 ตัวแปรหนึ่งให้จับตาเรื่องของกระบวนการนำไปสู่การล้มสสว
และ อ่า อ่าซึ่งตอนนี้มีแท็กใหม่ทางเดินใหม่นะ
ทางเดินใหม่เลยเหรอ
ไปกับกกตไม่ได้ผลแล้ว
ครับ
ก็เลยไปที่ ดี เอส ไอ
เออใช่ไหมใช่ไหม
ในการยื่นอย่างเงี้ย
เออ
ทีนี้ถ้ากลุ่มสวสำรองเนี่ย
ครับ
คือถ้ามันยุบไปเลยเนี่ยจบเลยนะแต่กลุ่มกลุ่มที่ยื่นเนี่ยคือสวสำรอง
สวสำรองไงเขาไม่เขาไม่นั่นแหละเนี่ยล่าสุดก่อนหน้านี้ขบวนการเหล่านี้หลายๆคนเนี่ยยื่นกกตมาแล้ว
อ่า เขายื่นและ
แต่ไม่คืบ
กกตปัดตกหลายคดีนะ
ปัดตกบ้างไม่คืบบ้างหรือตอนนี้
และเขายื่นเรื่องประเด็นนี้ที่นำไปสู่การล้มสวนะ
ครับ
ล้มการเลือกปมหัวเลือกสว
หัวเลยหัวกัน
เพราะสวบล็อกโหวตมาคะแนนไม่บริสุทธิ์ไปเลือกคนอื่น
พี่ช้างเห็นข้อมูลไหมข้อมูลฝั่งนั้นคือมันมีแบบโหวตซ้ำๆซ้ำๆกันอะเป็นแพ็คเลยนะ
ครับ อ่า แล้วไปยื่น ดี เอส ไอ หมดแล้ว
ใช่เป็นข้อมูลแบบที่ส่งให้ดีไอเนี่ยเต็มเลย
ครับ และ ดี เอส ไอ ไปสอบต่อ
สอบต่อขั้นตอนจะนานไหมคิดว่า
ขั้นตอนไม่น่านาน ขั้นตอนไม่น่านานทีนี้มาดูนะสมการการเมืองที่เปลี่ยนสวเรื่องหนึ่ง
ถ้าจะเปลี่ยน ครับ
แต่ปมจากเรื่องของ สี่สิบสี่ สสเนี่ยนะครับที่ยื่นเนี่ยนะส
ปัจจุบัน
ปัจจุบันเท่าไหร่นะ
ปัจจุบันสสในสภานะ
อ่ะ
สี่เก้าสาม
สี่เก้าสาม
ครึ่งของสี่เก้าสามเท่าไหร่เพราะทำไมเราถามครึ่งหนึ่งเวลาโหวตอะไรแล้วแต่เนี่ยซักฟอกซักฟอกทำอะไรแล้วแต่
โหวต โหวตไม่ไว้วางใจโหวตกฎหมายการเงินกึ่งหนึ่ง
เลยไม่แปลกที่บอกว่าเลือกเราให้ขาดคือสองร้อยห้าสิบขึ้นไง
อ่า
นั้นกึ่งกึ่งหนึ่งของสี่เก้าสามคือสองสี่เจ็ดอ่าสองสี่เจ็ดนะจำไว้นะครับ
ตอนนี้ สองสี่เจ็ดนะสองเจ็ดมากกว่ากึ่งหนึ่ง
แต่ถ้ากรณีปมของสี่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 สสก้าวไกลซึ่งมีสสในนี้อยู่
อ่า ครับ
ยี่สิบห้าสสเนี่ย
ครึ่งหนึ่งก็เหลือสี่สองสามสี่แม้เป็นตัวเรียง
สองสามเพราะฉะนั้น รัฐบาลเนี่ยจำตัวเลขสองสามสี่ไว้
แต่กรณีที่สสก้าวไกลแปดคนสมมุติว่าขอตเขตกลับมาได้หมดนะ
อ่า
ตัวเลขครึ่งหนึ่งก็จะเปลี่ยนไปบวกอีกสี่
เบรกสี่เป็นสองสามแปด
ใช่ครับ
เอาสองสามแปดเพราะจำไว้รัฐบาลเนี่ยมีแค่สองสามแปด
อ่าสองสาม
ไม่จำไม่จำเป็นต้องมีแบบพรรคการเมืองที่เยอะ
เกินสองสามแปดพอ
เพราะนั้นถามถ้ามีความขัดแย้งหนักๆกับภูมิใจไทยเนี่ย
คือความขัดแย้งมีแล้ว แต่ว่า จะจะตัดสินใจเอาภูมิใจไทยออกหรือไม่
ออก นี่ไงก็ต้องรอดูตัวแปรนี้ไง
สมการการเมืองคณิตศาสตร์การเมืองมันบอกนะ
จะเปลี่ยนไป
ถ้าสมมุติเอาภูมิใจไทยออก
นี่ปัจจุบันสามหนึ่งแปด
ปัจจุบันสามถึงแปด
ฝ่ายค้านหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าเนี่ย
อ่ะ ถ้าเอาภูมิใจไทยออก
เหลือสองสี่เก้าเมื่อกี้เท่าไหร่นะเกินครึ่ง
อ่าเกินไหม สองสามเจ็ดสองสามสี่
สองสามสี่สองสามแปด
ต่อให้กลับมาอีกแปดสองสามแปด
สองสามแปด ยังห่างเป็นสิบใช่ไหม
สิบเอ็ด
ตอนรัฐบาลลุงตู่เท่าไหร่
ตอนรัฐบาลลุงตู่เออนิดเดียวห่างกันสิบสิบเสียงมั้ง
สองห้าสามเหรอ สองห้าสามสอง
นะ และก็ยังอันนี้ไม่รวมงูเห่าที่เลี้ยงไว้ตามพรรคต่างๆนะ
มีพรรคไหนบ้างครับ
เออพรรคพลังประชารัฐรวมพรรคอื่นอีก
พลังประชารัฐมีนะ
พรรคสีส้มมีพรรค อ่าอะไรอ่ารวมไทยสร้างไทย
เขาบอกแบบนี้ถ้าวันหนึ่งแล้วเนี่ยสี่สี่สสเนี่ยมีเรื่องของคดีต่างๆนะ
ครับ
ว่าโดนแล้วกันเนี่ย
อืม
ก็จะเหลือเอาภูมิใจออกเนี่ย
ครับ
ด้านหนึ่งแล้วเนี่ย ให้ทั้งผู้กองธรรมนัส
อ่า
ไปหามาเพิ่มจากพลังประชารัฐให้มาทางคุณสุริยะเนี่ยไปหามาเพิ่ม
อ่า คือ อันเนี้ย ไปหาตกปลาในบ่อเพื่อนอ่ะ
เออ
ทั้งสองคน
<laughs> คือตอนนี้ถ้าเกิดเมื่อกี้สองสามแปดใช่ไหม
อืม
สองสามแปด
ครับ
ไอ้นี่ห่างอยู่สิบสิบสิบ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเนี่ยก็หาเพิ่มอีกยี่สิบอ่ะ
โอ้สบาย
เห็นไหม
อยู่รอด
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคือกรณีของ สี่สิบสี่สสก้าวไกลในอดีตที่มีการยื่นให้แก้ไขมาตราหนึ่งสองซึ่งถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยศาลมีมติศาลรับฟ้องใช่ไหมศาลรับฟ้องแล้วก็มีมติต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นั้น
ครับ
สมการทางการเมืองจะเปลี่ยนไปและอีกกรณีหนึ่งถ้ากรณีของนำไปสู่การล้มสวยิ่งจะทำให้สมการการเมืองนี้เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน